วันสงกรานต์ ทำสามสิ่งนี้ พลิกชะตาชีวิต เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี หมดทุกข์ หมดหนี้ มีโชคลาภ ขอน้อมกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณบิดรมารดา ธรรมะสวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน คลิปนี้ใบบุญชาแนล ขอนำเสนอส่งต่อ คติธรรมคำสอน เรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับประเพณี และพิธีกรรมสำคัญ ที่ถือปฏิบัติต่อกันมาช้านานในวันสงกรานต์ วันสงกรานต์ถือเป็นอีกหนึ่งเทศกาลสำคัญของคนไทย ที่เราคุ้นชินกันในชื่อ วันขึ้นปีใหม่ไทย เป็นอีกห้วงเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆของชีวิต เพราะคนไทยโบราณยังมีความเชื่อที่ว่า เริ่มต้นสิ่งดีๆในปีใหม่ ชีวิตจะราบรื่นมีความสุขตลอดปี วันสงกรานต์เป็นวันเปลี่ยนจุลศักราชใหม่ ถือกันว่า เป็นระยะที่พระอาทิตย์เคลื่อนเข้าสู่ราศีเมษ ตามปกติอยู่ในระหว่างวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบแปด เมษายนของทุกๆปี แต่เท่าที่ปฏิบัติมาแล้ว การกำหนดวันสงกรานต์ ถือเอาวันที่ สิบสาม เมษายน เป็นวันตั้งต้น ในวันสงกรานต์จะมีประเพณีที่สำคัญ ซึ่งถือปฏิบัติกันมาช้านาน นั่นคือ การขอขมาลาโทษ ขอพรจากพ่อแม่ ผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ พิธีล้างเท้าพ่อแม่ สิ่งสำคัญในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ กระทำการขอขมาพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ ตามธรรมเนียมโบราณ เป็นการแสดงกตัญญูตาลาโทษต่อผู้มีพระคุณ ล้างอาถรรพ์เสริมมงคลชีวิต เพื่อปลดคลายวาระวิบากกรรม ที่บางคน บางท่าน กำลังเผชิญอกุศลวิบาก ต้องทุกข์หนัก ปัญหารุมล้อม อันจะยังผลปลดบ่วงวาระสู่กุศลวิบาก ในการสร้างสมบำเพ็ญตนยิ่งยิ่งขึ้นไป ความตั้งใจดีจะส่งผลให้ชีวิตประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดี ทุกข์หายคลายโศก หมดหนี้ มีโชคลาภร่ำรวย ซึ่งประเพณี การขอขมาลาโทษ การล้างเท้าพ่อแม่ เป็นสิ่งที่กระทำต่อเนื่องกันมายาวนานในปีใหม่ไทย พร้อมทั้งรับคำอวยพร เพื่อสิริมงคลของชีวิต สิ่งที่ต้องเตรียม ในการขอขมาลาโทษ ขอพรจากพ่อแม่ ผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ พิธีล้างเท้าพ่อแม่ และผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ จะต้องเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง พานธูปเทียนแพ พวงมาลัย หรือ ชาวอีสานมักจะเตรียมเทียนขันห้า ซึ่งประกอบด้วยเทียนและดอกไม้จำนวนห้าคู่ วางในจาน สอง ซองใส่ปัจจัยให้พ่อแม่ เท่าไหร่ก็ได้ เป็นการซื้อชีวิตใหม่จากบุพการี สาม ซื้อชุดใหม่ให้พ่อแม่ หรือผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ หรืออาจจะเป็นอาหารที่ท่านโปรด สี่ กะละมังใบใหม่ใส่น้ำอุ่น น้ำลอยดอกมะลิ หรืออาจจะเป็นดอกไม้อื่นๆที่หาได้ง่ายในท้องถิ่นนั้นๆ ห้า ผ้าเช็ดมือ เช็ดเท้าผืนใหม่ หก ผ้าขาวดิบ เจ็ด ถาดใส่ของ หากไม่มี หรือไม่สามารถเตรียมความพร้อมทั้งหลายเหล่านี้ได้ สามารถกระทำเพียงน้อมจิตตั้งนะโม ทำการกล่าวคำสมาลาโทษได้เลย ขั้นตอนพิธี การขอขมาลาโทษ เริ่มจากตั้งนะโมสามจบ ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย พระคุณของพ่อแม่ ผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ แล้วกล่าวคำขอขมาดังนี้ อนันตคุณสัมปันนา ชเนติ ชนกาอุโภไมหัง มาตาปิตุนัง วปาเท วันทามิ สาทรัง ตลอดเวลาที่ผ่านมา หากลูกล่วงเกินคุณพ่อคุณแม่ ญาติผู้ใหญ่ ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ลูกขอขมา ขออภัยจากคุณพ่อคุณแม่ ญาติผู้ใหญ่ด้วย ขอให้คุณพ่อคุณแม่ ญาติผู้ใหญ่ โปรดอโหสิกรรมแก่ลูกด้วยเถิด นับจากวันนี้ไป ลูกสัญญาจะไม่ประพฤติเช่นที่แล้วแล้วมาอีก หากลูกกระทำสิ่งใดไม่ถูกไม่ควร หรือไม่ดีงาม ขอคุณพ่อคุณแม่ ญาติผู้ใหญ่ โปรดว่ากล่าวตักเตือนและสั่งสอนลูกด้วยเถิด วันนี้เป็นวันดี วันมงคล ลูกขอรับคำอวยพรอันศักดิ์สิทธิ์ จากคุณพ่อคุณแม่ ญาติผู้ใหญ่ เพื่อประโยชน์และความสุขความเจริญรุ่งเรืองของลูก ขอคุณพ่อคุณแม่ ญาติผู้ใหญ่ ได้โปรดอวยพรให้ลูกด้วย ขอให้เป็นอภัยทาน เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ขอเศษกรรมเหล่านั้น อย่าได้ติดไปในภพเบื้องหน้า นับแต่บัดนี้ไปตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเทอญ หรือกล่าวตามนี้ กรรมใดที่ลูกได้กระทำล่วงเกินต่อพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ จะด้วยกายกรรม วจีกรรม และมโนกรรม ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งที่ได้ตั้งใจ และไม่ได้ตั้งใจ ทั้งในชาตินี้และทุกๆชาติที่ผ่านมา ลูกขอขมากรรม ขออโหสิกรรมจากพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ ขอให้ท่านได้อโหสิกรรมแก่ลูกด้วยเถิด กล่าวจบแล้ว ให้ยกของที่จัดเตรียมมาไปขอขมา แล้วพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่จะต้องกล่าวคำว่า ให้อโหสิกรรม กล่าวอโหสิกรรม พร้อมทั้งอวยพรในสิ่งดีๆ ให้กับลูก เมื่อรับคำอวยพรแล้ว ลูกก้มกราบตรงเท้าของท่านสามครั้ง พอเปรียบท่านประดุจพระอรหันต์ในบ้าน หลังจากนั้น เป็นการล้างเท้าพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่ เริ่มจากล้างเท้าท่านให้สะอาดเสียก่อน แล้วให้ท่านนั่งเอาเท้าวางลงในกะละมังใบใหญ่ เอาน้ำสะอาดมาราดรดเท้า ให้ท่วมหลังเท้าของท่าน โดยขอให้ท่านกล่าวคำอวยพรให้เรา มีความสุข ความเจริญรุ่งเรือง พ้นจากความทุกข์เสียที และเมื่อล้างเท้าพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่เสร็จแล้ว ให้ก้มกราบที่เท้าท่านอีก สามครั้ง หลังจากนั้น ให้นำน้ำที่ได้จากการล้างเท้าพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ มาอาบในบริเวณกลางแจ้ง อาจจะทำในช่วงเวลาเช้าหรือเวลากลางวัน ก็ได้ ให้ราดตั้งแต่ศีรษะลงมาถึงเท้า และลงถึงพื้นดิน โดยเป็นการอาบให้ครบองค์ประกอบ พร้อมประชุมธาตุทั้งสี่ คือ ดิน น้ำ ลม และไฟ โดยที่เท้าเหยียบพื้นดิน ร่างกายสัมผัสสายน้ำ สายลม และแสงแดด วิธีที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ซ่อนนัยยะสำคัญ โบราณอาจารย์ถือเคล็ดนี้ เป็นการแสดงความนบนอบ กตัญญูตา สมาลาโทษกรรม เพื่อชำระจิตที่เคยประมาทพลาดพลั้งไว้ต่อผู้มีพระคุณ ผ่านการคารวะกรรมต่อบุพการี ผู้เสมือนพระอรหันต์ประจำตัวของเรานั่นเอง ขอขอบคุณเนื้อหา แหล่งที่มาของข้อมูล และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ใบบุญแชนแนล ขอนำเสนอเรื่องราวมาเผยแพร่ส่งต่อเป็นธรรมทาน ให้กับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณโอกาสนี้ ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ บุญกุศลที่ท่านได้ทำมา จงบังเกิดส่งผล ให้ประสบพบเจอแต่คนดี มีความสุขสงบ คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความสุขทุกท่านด้วยเทอญ สุดท้ายนี้ ขอฝากทุกท่าน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากช่องใบบุญชาแนล สำหรับวันนี้ขอขอบคุณ และสวัสดีค่ะ